สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคน เดินทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกครับ <coughs> สวัสดีปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พามาใส่กับหนู มาซ้ำหมายเก่าครับ ใส่นี้ลังแรกครับ เก่าครับ กลับมา 12 ลัง <coughs> เหยื่อก็เหยื่อเก่าครับ ซ้ำหมายเก่าที่ผมลงคลิปไปส่งท้ายปีเก่าครับ นะครับ ขออนุญาตใส่กับก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ได้มาลุ้นมาเบิ่งกัน มื้อเช้าว่าอีได้อีหมาน เมื่อคืนเนาะ ยามเมื่อคืนก่อน ข้ามไปมื้อเช้าโลด โอ้โห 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 คุยใหม่ๆ เลย ทางเข้าอยู่ เป็นทางนะครับ ขออนุญาตใส่กับก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่กับแล้วก็ค่ำพอดี นี่ก็ 5 โมง 50 ค่ำแล้ว ตะเว็นตกแล้ว ลองแนวนี้ มันไม่มีทาง <coughs> รอลุ้นนำกันเมื่อคืนครับพ่อแม่พี่น้อง หมานบ่ ปัญหาเมื่อคืนครับ เอาโคมมาตอก เอาผ้ามานำ อันนี้ทางเลาะสันตอกแล้วก็ยามมือกลับครับ ไปครับ ลุ้นกัน ได้หมานบ่มื้อนี้ <laughs> ที่มีแต่มีตัวต้อนรับปีใหม่บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง หลังนี้โดนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เห็นอยู่ หนึ่งแต้มครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อย กระดูกกำลังอ่อนรุ่นเนี่ย ขออนุญาตเก็บครับ กะโดนครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวรุ่นๆ กัน นายมันหนูคอกเดียวกันครับ ตัวเดียวกัน ตัวใหญ่ยังคือบ่ออกแค่ ตัวใหญ่นายออกดึกครับ นี่ครับ แต้มสอง แต้มแรกกันนี้ครับ ผมใส่ใกล้ๆ กันนี้เลย ข้ามขนาวกัน เอาครับ สองแต้มแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มันๆ ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง นั่งกลับให้ครับพ่อแม่พี่น้อง เชือกดึงกลับไป มีอาการซะนะ มีอาการ เอ้า โดนครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง อ๋อครับ แต้มที่สามพ่อแม่พี่น้อง มันๆ ครับ
เย้
ขออนุญาตเก็บครับ สรุปผลงานคืนนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง สามแต้ม ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวน้อย แค่ใหญ่ขึ้นมาเด้ ยิงปลาก็ไปยิงปลาก็ปลาบ่ลอยครับพ่อแม่พี่น้อง เลยมาหาหนู หาหนูลงคลิปปีใหม่ได้ รอลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับ ว่ามีแต้มมีโตเหิมบ่ โอ้ หลังนี้ทำงานอีกแล้วครับพี่น้อง โดนครับ แต้มแรกของเช้านี้ เมื่อคืนนี้ก็ติดหลังนะ เมื่อคืนนี้ก็ทำงาน เช้านี้ก็ทำงาน แต่หนูตัวบ่ใหญ่ครับ หนูคอกนี้ ลุ้นกัน เอาครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง หลังนี้นี่ เมื่อคืนนี้หลังนี้ทำงานเด้อเมื่อคืนนะ เช้าทำงานไหม เป็นจะได้ อ้าว หลังนี้ก็ติดครับพ่อแม่พี่น้อง สองหลังติด เมื่อคืนนี้ก็ทำงาน ลุ้นๆ กันครับ อ๋อ สองแต้มแล้วครับ ครับ ขออนุญาตเก็บครับ หลังนี้ก็โดนครับพ่อแม่พี่น้อง สามหลังติด หนูตัวน้อยครับ หนูตัวบ่ใหญ่ หนูขวานี่ แต้มที่สามครับเช้านี้ สามแล้วครับ ขออนุญาตเก็บครับ ลุ้นกันต่อ เหลือกับอีกหกหลังครับ หลังนี้มีแต้มครับ มีตัว โดนครับ หลังนี้ก็โดน โอ้ ตัวหางขึ้นมาเด้ ตัวนี้ มีแต่หนูน้อย หนูใหญ่ไปใส่เบิด <laughs> ตัวใหญ่บ่ฮึกเลย เอาครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง หลังนี้หลังที่ 10 โดนครับพ่อแม่พี่น้อง มีตัว นี่ตัวใหญ่ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง โอ้โห เข้าหาตัวเนี่ย แหม ตัวใหญ่ๆ ไซโลบ่เจอเลยครับ ปีนี้ไปอยู่สะไดหนู ครับ เหลืออีกหลังเดียว มีตัวเนี่ย ครับ ขออนุญาตเก็บครับแม่เนาะ ยาม เหลืออีกหลังเดียวก็ลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ หลังสุดท้ายเป็นสะได เมื่อคืนนี้ทำงานเด้อหลังเนี่ย เช้าทำงานบ่ โอ้ มีฮอยหนูมากิน กับบ่ลั่น เออ หาดครับหลังสุดท้าย หนูกินข้าวเบิดเลย แต่กับบ่ลั่น สะได ดีๆ นี่นะครับ ไปครับ สรุปผลงานกันครับแม่เนาะ ยามมืดแล้ว 12 หลัง เมื่อคืนนี้ผมยาม 11 หลัง หลังหนึ่งจำบุ้งบ่ได้ครับ มันมืด หาบ่เห็น <laughs> เก็บเอาผักครับ นี่เราเก็บเอาใบกะเพรา ใบกะเพรามันขึ้นอยู่หน้าเหียเขาเนี่ย หน้าหางเขาเนี่ยครับ ไปใส่ฮัดหนู งามเลยอะ ใบกะเพรา สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง หาแต้ม หาห้าง คืนนี้ได้ไปสาม แปด หมายนี้มามีโตอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อแลงบางเทื่อผมมาใส่อีกบางที รุ่นกำลังกระดูกอ่อนครับ กระดูกกรอบ ถือว่าหมานครับ กับ 12 ลัง ครับ ไผมักคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ว่าผมมีหาไปเฮ็ดหยัง ไปหาหยังกินครับ ไปมอยปลา ปลาบ่ลอยครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ปลาก็เลยบ่ได้คลิปยิงปลาจักเทื่อ ก็เลยมาหาหนูครับ มานี่ก็ฤดูนี้ก็หาหนูนาก่อนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมยวน ไทบ้านโคกก็คืออำลาหาจากกันแค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ